สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ให้ธรรมนำใจ พอดแคสต์ที่จะพาคุณออกเดินทางไปในเส้นทางแห่งการค้นหาความสงบสุขที่แท้จริงจากภายใน คุณเคยถามตัวเองไหมครับ ว่าทำไมความรักถึงทำให้เราเจ็บปวดนัก ความรักที่เราวาดฝันที่อยากได้จากคนอื่น กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราทุ่มเทให้ใครคนหนึ่งจนหมดใจ แต่สุดท้ายก็เหลือแค่ความว่างเปล่า ความรู้สึกที่เหมือนหัวใจโดนบีบจนแทบแหลก ความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าใจ นั่นเพราะเรากำลังมองหาความรักผิดที่หรือเปล่า เรากำลังหลงทางอยู่ใช่ไหมครับ ในตอนนี้เราจะมาสำรวจความเจ็บปวดเหล่านั้น และจะเริ่มปูทางไปสู่การเยียวยาจิตใจ โดยการทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าความรักในมุมมองของพระพุทธศาสนา ว่าเราจะรักตัวเองได้อย่างไร โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาเติมเต็มให้ เรื่องราวของนิ่มก็เป็นเช่นนั้น เธอเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น แต่ก็โหยหาความรักจากคนรอบข้างเสมอมา เมื่อโตขึ้น ความรู้สึกนี้ยิ่งรุนแรง เธอเชื่อว่าการมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตจะทำให้เธอสมบูรณ์แบบ พี่คะ หนูอยากได้ความรักแบบที่พ่อกับแม่มีให้ทานจังเลยค่ะ ความรักที่ไม่มีวันจืดจาง นิ่มพูดกับพี่ชายของเธอในเย็นวันหนึ่ง พี่ชายตอบพร้อมรอยยิ้มเศร้าๆ ความรักแบบนั้นไม่ได้มีแต่เรื่องสวยงามหรอกนะนิ่ม มันมีทั้งสุขและทุกข์ เหมือนเหรียญสองด้าน นิ่มไม่เข้าใจ เพราะเธอเชื่อมาตลอดว่า ความรักคือทุกสิ่ง เธอจึงทุ่มเทความรักทั้งหมดให้กับวิน แฟนหนุ่มของเธอ ให้เขาเป็นโลกทั้งใบ เป็นศูนย์กลางของความสุข แต่เมื่อวันหนึ่ง วินบอกเลิก โลกของเธอก็พังทลายลงในพริบตา น้ำตาที่ไหลออกมา ไม่ใช่แค่ความเสียใจที่ต้องจากลา แต่เป็นความรู้สึกที่ว่า โลกของฉันไม่มีค่าอีกแล้ว นี่คือกับดักที่หลายคนติดอยู่ เรามองหาความรักแบบอยากได้ อยากได้การยอมรับ อยากได้ความสนใจ อยากได้ความรู้สึกเติมเต็มจากคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่นอกตัวเราและไม่ยั่งยืน เพราะเมื่อสิ่งที่อยู่นอกตัวหายไป เราก็เจ็บปวด แต่ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องความรักอีกรูปแบบหนึ่ง เรียกว่าเมตตา คือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข และความรักแบบกรุณา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ แต่ก่อนจะรักคนอื่นได้ เราต้องเริ่มจากการมีเมตตาในตนเอง ต้องเริ่มจากความปรารถนาให้ตัวเองมีความสุข และพ้นจากทุกข์ก่อน นี่คือความรักที่ต้องมี ความรักที่เริ่มต้นจากภายใน
เราได้พูดถึงการยอมรับความเจ็บปวด จากการที่เราพึ่งพาความรักจากคนอื่นเป็นหลัก นิ่มเริ่มที่จะทำความเข้าใจว่า โลกของเธอไม่ได้พังทลายลง เพราะโลกใบนั้นไม่ได้มีแค่วิน แต่มันยังมีความรู้สึกที่กำลังร้องไห้อยู่ภายในตัวเธอเอง แต่การยอมรับเป็นเพียงแค่ก้าวแรก แล้วหลังจากนั้นเราต้องทำอย่างไรต่อ หลายคนเมื่อเจ็บปวด เราเลือกที่จะหนี หนีไปหาคนใหม่ หนีไปหาความสุขฉาบฉวย เพื่อเติมเต็มใจที่ขาด แต่ความจริงแล้ว ยิ่งเราวิ่งหนี เราก็ยิ่งวิ่งตามความรู้สึกว่างเปล่าที่ไม่มีวันเต็ม ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้การปล่อยวาง เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า บางครั้ง การไม่พยายามไขว่คว้า คือการได้มาซึ่งความสงบสุขที่แท้จริง หลังจากที่วินจากไป นิ่มใช้ชีวิตเหมือนคนไร้วิญญาณ เธอวนเวียนอยู่กับความทรงจำเก่าๆ เปิดดูรูปถ่าย อ่านข้อความเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า พี่คะ หนูจะลืมวินได้ยังไง หนูพยายามทุกอย่างแล้ว แต่มันเหมือนยิ่งพยายามก็ยิ่งเจ็บ นิ่มพูดกับพี่ชัยในวันหนึ่ง ถ้าเรายิ่งบังคับให้ลืม มันก็เหมือนเราไปสั่งให้แม่น้ำหยุดไหล สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การบังคับ แต่การเฝ้ามองต่างหาก พี่ชายตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ในทางธรรม ความรู้สึกที่วนเวียนอยู่ในใจ เรียกว่า อุปาทาน คือการยึดติดในสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ความสุขในอดีต หรือแม้แต่ความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้น เรามักจะยึดมั่นและคิดว่าสิ่งเหล่านั้นคือของเรา แต่ความจริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เป็นเรื่องธรรมดา เหมือนกับก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในน้ำ ถ้าเราไม่ปล่อย มันก็จะจมดิ่งลงไป แต่ถ้าเราปล่อย มันก็จะลอยกลับขึ้นมา ให้เราได้พักหายใจ ใจที่ขาดไม่ได้เกิดจากความรักที่หายไป แต่เกิดจากการที่เราไม่ยอมปล่อยวาง และยึดติดในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ในพอดแคสต์ตอนนี้ เราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการปล่อยวาง และการยอมรับความเป็นไปของชีวิต การปล่อยวางไม่ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้เราแข็งแกร่ง และมีอิสระจากพันธนาการของอดีต เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อย ใจของเราก็จะค่อยๆกลับมาเต็มได้อีกครั้ง โดยไม่ต้องพึ่งพาใครมาเติมเต็ม ขอให้ทุกท่านลองเริ่มจากการปล่อยวางสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่า ใจของคุณจะเบาสบายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
เราได้เรียนรู้ถึงพลังของการปล่อยวาง ว่ามันไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้เราเป็นอิสระจากความทุกข์ที่ร้อยรัดไว้ แต่แม้จะพยายามปล่อยวางมากแค่ไหน บางครั้งใจก็ยังรู้สึกหนักอึ้ง มีความโกรธ ความเสียใจ ที่ยังคงฝังลึกอยู่ข้างใน ความรู้สึกเหล่านั้น คือบาดแผลที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา และสิ่งที่ใช้รักษาบาดแผลนี้ได้ดีที่สุด คือการให้อภัย ในตอนนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่า การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อตัวเราเอง ทำเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งความเจ็บปวดที่ผ่านมา แม้จะเริ่มปล่อยวางความทรงจำเก่าๆได้บ้างแล้ว แต่นิ่มก็ยังคงรู้สึกเจ็บปวด เมื่อนึกถึงวินและผู้หญิงคนใหม่ เขาไม่ได้แค่ทิ้งเธอไป แต่ทิ้งบาดแผลที่ยังคงกัดกินจิตใจไว้ ความโกรธ ความรู้สึกถูกหักหลัง และความเสียใจที่เชื่อคนผิด พี่คะ หนูจะให้อภัยวินได้ยังไง ในเมื่อเขาทำให้หนูเจ็บขนาดนี้ นิ่มพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พี่ชายวางมือบนไหล่นิ่มเบาๆ แล้วตอบว่า การให้อภัยไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้อง แต่เป็นการที่เรายอมหยุดแบกความโกรธและความแค้นเอาไว้ในใจต่างหาก ในทางธรรม ความโกรธและความแค้น เปรียบเสมือนไฟที่เผาผลาญใจของเราเอง ไม่ใช่เผาผลาญคนที่ทำร้ายเรา การที่เรายังคงเกลียดใครสักคน ก็เหมือนกับการที่เราดื่มยาพิษ แล้วหวังว่าคนที่เกลียดจะตาย แต่คนที่เจ็บปวด คือตัวเราเอง การให้อภัยจึงไม่ใช่การให้โอกาสคนที่ทำร้ายเรา แต่เป็นการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ได้หายใจอย่างปลอดโปร่งอีกครั้ง แล้วเราจะเริ่มต้นให้อภัยได้อย่างไร มันอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ขั้นแรก ยอมรับความโกรธของตัวเอง แทนที่จะบอกตัวเองว่า ฉันต้องไม่โกรธ ให้เปลี่ยนเป็น โอเค ฉันกำลังโกรธ และมันเป็นเรื่องปกติ การยอมรับจะช่วยให้เราเห็นความรู้สึกนั้นอย่างเป็นกลาง และเริ่มที่จะปล่อยมันออกไป พี่ชายแนะนำให้นิ่มลองเขียนจดหมาย ไม่ใช่จดหมายที่จะส่งถึงวิน แต่เป็นจดหมายที่เขียนเพื่อระบายความรู้สึกในใจทุกเรื่องราว ทั้งความเสียใจ ความโกรธ และความเจ็บปวด เขียนมันออกมาให้หมด แล้วสุดท้ายให้เขียนคำว่า ฉันให้อภัยเธอ และฉันให้อภัยตัวเอง ไว้ในตอนท้าย เมื่อเขียนเสร็จ ให้นำจดหมายนั้น ไปฉีกทิ้ง หรือเผาทิ้ง เปรียบเสมือนการที่เราได้ปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านั้นออกไปจากใจอย่างแท้จริง ครับ การให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากวงจรความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุด พอดแคสต์ตอนนี้เราได้เรียนรู้ว่า การให้อภัยเป็นของขวัญที่เรามอบให้ตนเอง การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเอาชนะใจตัวเองที่เต็มไปด้วยความโกรธ เมื่อเราสามารถให้อภัยได้ ใจที่บอบช้ำของเราก็จะค่อยๆ ถูกเยียวยา และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน
ความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในทุกๆขณะ เพียงแค่เราต้องกลับไปรับรู้มันอีกครั้ง เราได้พูดถึงการให้อภัยที่ช่วยปลดปล่อยเราจากอดีตที่เจ็บปวด แต่เมื่อเราปล่อยวางและให้อภัยได้แล้ว ใจที่เคยยุ่งเหยิงก็อาจจะยังรู้สึกเคว้งคว้าง ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ เหมือนกับนิ่มที่รู้สึกเหมือนตัวเองยังเดินอยู่บนทางที่ไม่คุ้นเคย นี่เป็นเพราะเรามักจะใช้ชีวิตอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมไปว่า ปัจจุบันคือเวลาที่เรามีอยู่จริง และเป็นที่เดียวที่ความสุขจะเกิดขึ้นได้ ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้การอยู่กับปัจจุบัน การเติมเต็มความสุขให้ตัวเอง โดยวิธีง่าย ๆ ที่ทุกคนทำได้ทุกวัน หลังจากให้อภัยตัวเองและวินได้แล้ว นิ่มรู้สึกเหมือนได้หายใจโล่งขึ้น แต่เธอยังรู้สึกไม่เต็ม ในวันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เธอก็ยังคงมองหาความสุขจากสิ่งต่างๆ รอบตัว แต่ก็รู้สึกเหมือนความสุขเหล่านั้นเป็นเพียงภาพลวงตา พี่คะ หนูรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้า ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ นิ่มพูดกับพี่ชายในวันหนึ่ง เมื่อเธอไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกว่างเปล่าในใจอย่างไร พี่ชายของเธอพูดด้วยรอยยิ้มว่า ก็เพราะเราพยายามหาความสุขไงล่ะ ลองหยุดหาดูสิ นิ่มงงงแต่พี่ชายก็อธิบายต่อว่า ความสุขไม่ได้วิ่งหนีเรา แต่มันอยู่นิ่งๆ รอให้เรามองเห็น รอให้เรากลับไปอยู่กับมัน ในทางธรรม ทุกสิ่งในโลกล้วนเกิดขึ้นและดับไป ไม่เที่ยงแท้ รวมถึงความรู้สึกต่างๆ ในใจเราด้วย แต่สิ่งที่เราสามารถจับต้องได้คือ การมีสติ การกลับมาอยู่กับลมหายใจของเรา การรับรู้ว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไร และรู้สึกอะไรอยู่ในขณะนี้ เหมือนกับการดื่มกาแฟ ถ้าเราดื่มโดยคิดถึงเรื่องงาน เราก็อาจจะไม่รับรู้ถึงความหอม ความอุ่น และรสชาติของมันเลย แต่ถ้าเราดื่มกาแฟด้วยสติ กาแฟแก้วนั้นจะกลายเป็นความสุขเล็กๆ ที่เติมเต็มเราได้ในทันที แล้วเราจะฝึกอยู่กับปัจจุบันได้อย่างไร ขั้นแรก หยุดพัก หาเวลาให้ตัวเองได้อยู่เงียบๆกับตัวเอง เพียง 5 นาทีก็พอ ให้เรานั่งลงและหายใจเข้าออกลึกๆ แค่รับรู้ว่าตอนนี้เรากำลังหายใจอยู่ก็พอ ไม่ต้องคิดอะไร แค่รู้สึกถึงลมหายใจเข้า และลมหายใจออก
พี่ชายแนะนำให้นิ่มลองทำสมาธิง่าย ๆ แบบนี้ รวมถึงการทำกิจกรรมประจำวันด้วยสติ ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าว การล้างจาน หรือแม้แต่การเดิน นิ่มเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน กลิ่นหอมของข้าวที่กำลังหุง ความรู้สึกอุ่นๆของน้ำที่ไหลผ่านมือตอนล้างจาน เสียงนกร้องในตอนเช้าที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ และเป็นความสุขที่เธอสามารถสร้างขึ้นเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใครเลย ครับ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในอดีตหรืออนาคต แต่มันอยู่ในทุกๆ ขณะที่เราหายใจอยู่ พอดแคสต์ตอนนี้เราได้เรียนรู้ถึงพลังของการอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสติ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มให้ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันได้ ใจเราก็จะเต็ม และพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่จะเข้ามา ขอให้ทุกท่านลองฝึกสติในทุกกิจกรรมที่ทำในวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าความสุขอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด
เราได้เดินทางกันมาไกลแล้ว จากความเจ็บปวดที่เกิดจากการพึ่งพาผู้อื่น ไปสู่การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ให้อภัย และอยู่กับปัจจุบันได้ด้วยสติ แต่การเยียวยาจิตใจ ไม่ใช่แค่การรักษาแผลให้หาย แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้จิตใจแข็งแรง ไม่กลับไปเจ็บปวดซ้ำรอยเดิม และนั่นคือหัวใจของการรักตัวเอง ในตอนนี้เราจะมาเชื่อมโยงหลักธรรมที่สำคัญ ที่จะเป็นเครื่องมือให้เราสามารถรักตัวเอง ได้อย่างถูกวิธี และเป็นความรักที่มั่นคง ไม่สั่นคลอน นิ่มเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น แต่เธอยังรู้สึกว่าการรักตัวเองเป็นเรื่องที่ยาก มันเหมือนกับเธอไม่คุ้นชินกับการให้ความสำคัญกับตัวเองมาก่อน พี่คะ หนูรู้สึกว่าการรักตัวเองมันดูเห็นแก่ตัวจัง แล้วหนูจะแบ่งปันความสุขให้คนอื่นได้ยังไงคะ นิ่มถามพี่ชายในวันหนึ่ง เมื่อความรู้สึกเก่าๆกลับมาวนเวียนในใจ พี่ชายยิ้มและตอบว่า การรักตัวเองไม่ใช่อีกด้านหนึ่งของการเห็นแก่ตัว แต่มันคือการยอมรับว่าเราเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความสุขและความต้องการไม่ต่างจากคนอื่นๆ ในทางธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเห็นแก่ตัว แต่สอนให้เรารู้จักทาน คือการให้ และเมตตา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ก่อนที่เราจะให้สิ่งเหล่านี้กับคนอื่นได้ เราต้องมีสิ่งเหล่านั้นในตัวเองก่อน เหมือนกับก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในน้ำ ถ้าเราไม่ปล่อยมัน มันก็จะจมดิ่งลงไป แต่ถ้าเราปล่อยมัน มันก็จะลอยกลับขึ้นมา ให้เราได้พักหายใจ
ใจที่ขาดไม่ได้เกิดเพราะความรักหายไป แต่เพราะเราไม่ยอมให้ความรักนั้นจากไปอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วเราจะใช้ธรรมะมาเป็นเครื่องมือในการรักตัวเองได้อย่างไร ขั้นแรก เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำเพื่อตัวเอง การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เพื่อตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนอย่างเพียงพอ การให้เวลาตัวเองได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งเหล่านี้คือการแสดงความรักกับตัวเองอย่างแท้จริง และเป็นการเติมเต็มตัวเองให้มีพลังก่อนที่จะมอบความรักให้กับคนอื่น พี่ชายของนิ่มแนะนำให้เธอแบ่งเวลาในแต่ละวัน เพื่อทำสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขอย่างแท้จริง เธอตอบไปวาดรูป และใช้เวลานั่งสมาธิให้นานขึ้น ความสุขที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมเหล่านี้ เป็นความสุขที่บริสุทธิ์ที่มาจากภายใน โดยไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้ นิ่มค่อยๆเรียนรู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน แต่สิ่งสำคัญคือการยอมรับและรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น นั่นแหละครับ คือความสุขที่ไม่มีวันหมด ครับ การรักตัวเองไม่ได้เกิดจากการได้รับความรักจากคนอื่น แต่เกิดจากการที่เราเติมเต็มความรักให้กับตัวเองจนเต็มเปี่ยม พอดแคสต์ตอนนี้เราได้เรียนรู้ว่า ธรรมะไม่ได้สอนให้เราละทิ้งความรัก แต่สอนให้เรารักอย่างมีปัญญา ให้เราเป็นผู้ให้ ไม่ใช่ผู้รอคอย เมื่อเราสามารถรักตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้ว เราก็จะสามารถมอบความรักและความสุขให้กับผู้อื่นได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ขอให้ทุกท่านเริ่มมอบความรักให้กับตัวเอง ในวันนี้และในทุกๆวันนะครับ และคุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ในกำมือของเราเอง
หลายเดือนผ่านไป นิ่มไม่ได้กลับมาหาพี่ชายด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อยอีกแล้ว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส และดวงตาที่เปล่งประกาย พี่คะ หนูเพิ่งกลับจากทริปปลูกป่ากับเพื่อนๆค่ะ หนูมีความสุขมาก นิ่มพูดอย่างตื่นเต้น พี่ชายยิ้มรับ และสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ นิ่มไม่ได้พูดถึงวินอีกแล้ว เธอไม่ได้พูดถึงความรักที่หายไป แต่เธอพูดถึงความสุขจากการได้ทำกิจกรรมต่างๆ การช่วยเหลือผู้อื่น และการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เธอเป็น พี่ชายพูดกับเธอว่า เห็นไหม ในวันที่เราเลิกวิ่งตามหาความสุขจากคนอื่น เรากลับพบว่าความสุขที่แท้จริง มันเกิดขึ้นได้เองจากข้างใน ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอัปปมาทธรรม หรือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องการใช้ชีวิต แต่คือความไม่ประมาทในจิตใจ ไม่ประมาทว่าความสุขจะคงอยู่ตลอดไป ไม่ประมาทว่าความรักจะไม่มีวันจากเราไป
เมื่อเราเข้าใจถึงความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่ง เราจะเลิกยึดติด และหันกลับมาดูแลใจของเราเองให้เข้มแข็งพอ ที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วบทเรียนทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มา จะนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตจริงได้อย่างไรบ้าง คำตอบคือ จงใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญา มีสติ ทุกครั้งที่ใจเริ่มสั่นคลอน ให้หยุดพักและกลับมาอยู่กับลมหายใจ ให้รับรู้ว่าความรู้สึกนั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่เข้ามาแล้วก็จะจากไป ให้อภัย เมื่อบาดแผลเกิดขึ้น จงให้อภัย ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ ให้ก่อนรับ จงเป็นผู้ให้ความรัก ความสุข และพลังงานที่ดี ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง โดยไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทน เพราะการให้นั้นคือการเติมเต็มที่แท้จริง จำไว้ว่า การรักตัวเองไม่ได้หมายถึงการอยู่คนเดียว แต่หมายถึงการที่เมื่อเราอยู่คนเดียวได้ เราก็จะสามารถมีความสุขกับการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้เช่นกัน ครับ ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในทุกย่างก้าวที่เราเดินทาง พอดแคสต์นี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะช่วยให้คุณได้หันกลับมามองตัวเองอีกครั้ง และตระหนักว่าความรักที่ตามหามาทั้งชีวิต ไม่ได้อยู่กับใครที่ไหน แต่อยู่ในหัวใจของคุณเอง ขอให้ทุกท่านเริ่มออกเดินทางในเส้นทางแห่งการรักตัวเองอย่างถาวรในวันนี้ และตลอดไป สวัสดีครับ